ทำไมคนทั้งคู่ถึงโคจรมาพบกันได้ แค่เห็นก็รู้แล้วว่าจะต้องอบอุ่นอย่างมาก คู่รักคู่ใหม่ในละครเรื่อง Oh My Venus โซจีซบและชินมินอา Oh My Venus ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เกิดขึ้นในฟิตเนสลดน้ำหนัก ตามไปพบกับนักแสดงนำทั้งสองคนกันได้เลย สองดารานำที่เรียกได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาของเกาหลีโซจีซบและชินมินอามาพบกันแล้ว เมื่อพวกเขามาเป็นนักแสดงนำก็ต้องได้รับความสนใจจากทุกคนตามไปด้วย คุณโซจีซบแนะนำตัวละครที่คุณเล่นในเรื่องให้เราฟังหน่อยได้ไหม
세계적으로
บทของผมเป็นเทรนเนอร์ชื่อดังครับ ตั้งแต่การทำงาน ไปถึงงานบ้านทุกอย่างต้อง perfect หมด ก็จะออกมาในแนวนี้
โซจีซบรับบทเป็นคิมยองโฮเทรนเนอร์ฟิตเนสที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกด้วยรูปร่างหน้าตาที่โดดเด่นและหุ่นที่เยี่ยมยอด ว่าแต่ character ของตัวละครเรื่องนี้เป็นยังไง
สำหรับคนที่กำลังเจ็บปวดถ้าเจอกับคนที่ต้องอ่อนแอแล้วก็เป็นอันตรายด้วยก็จะทำให้เขากลายเป็นคนที่อ่อนแอมากขึ้นนะครับ ตัวละครของผมถึงจะเป็นคนที่ดูโหดร้าย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนอบอุ่น สาเหตุที่เลือกเล่นเรื่องนี้แหละครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเล่นมาทุกบทบาททุก character แล้วก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ยในใจผมอยากจะลองเล่นอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีความอบอุ่น เน้นไปที่สุขภาพและการใส่ใจในตัวเองด้วย
ดาราสาวคนดังที่เป็นเซเลบในหมู่นักแสดงด้วยกันชินมินอา ครั้งนี้เธอรับบทเป็นใคร
과거
บทของฉันคือสาวสวยที่เมื่อก่อนได้ชื่อว่าเป็น venus แห่งแดกู แล้วก็ได้รับความรักจากครอบครัวมากๆ เป็นคนที่ค่อนข้างหลงตัวเองอยู่นิดหน่อย ไม่ว่ายังไงก็ต้อง keep look ให้ดูดีตลอดเวลา เพราะเป็นทนาย
ทั้งที่เกิดมาสวยและเป็นนางในฝันของหนุ่มๆทุกคน แต่ สิบห้า ปีหลังจากนั้นหุ่นของเธอกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคังจูอึนรับบทโดยชินมินอา
เพราะกาลเวลาและสภาพการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปทำให้หุ่นของเธอพังขึ้นเรื่อยๆ น้ำหนักก็ขึ้นจนกลายเป็นคนอ้วนไปเลย character หลักๆของเธอจะเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวฉันเองตั้งแต่เล่นละครมาก็ยังไม่เคยเจอบทแบบนี้ นี่เป็นการท้าทายครั้งแรกของฉัน ถือว่าเป็น character ที่มีเสน่ห์มาก อยากให้ทุกคนได้ลองดูกันนะคะ มันเป็นข้อคิดเกี่ยวกับความมั่นใจในตัวเองเยอะมากทีเดียวนะคะ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะดูบทนี้กันด้วย
แม้บทของเธอจะเป็นผู้หญิงที่หุ่นพัง แต่ในละครเครื่องประดับและเครื่องสำอางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแว่นตา นาฬิกา กระเป๋า แหวน หรือแม้กระทั่งลิปสติก กลับได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ดูเหมือน character ที่จืดชืดของเธอจะไม่สามารถปิดบังความสวยที่แท้จริงที่อยู่ภายใน และสาวร่างพังที่พยายามซ่อนตัวอยู่ตลอดก็กลายเป็นเทพธิดา venus ที่สวยงามในที่สุด เธอก็คือชินมินอานั่นเองแต่นั่นก็เป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แล้ว มาพูดถึงโซจีซบกันบ้าง จริงๆแล้วเมื่อสองปีก่อนโซจีซบกับชินมินอาก็เคยถ่ายโฆษณาคู่กันมาแล้ว นี่เป็นครั้งที่สอง ที่พวกเขาจะได้ทำงานด้วยกันอีก รู้สึกผ่อนคลายขึ้นไหม
คุณโซจีซบเป็นนักแสดงที่ฉันอยากจะเล่นละครด้วยสักครั้งมานานแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าพูดเพื่อเอาใจเขาแต่ว่าฉันอยากจะเล่นละครกับเขามาก พอครั้งนี้มีโอกาสก็เลยสนิทกันมากขึ้นนะคะ ในเรื่องนี้ฉันเป็นคนที่เครียดนิดๆก็เลยต้องการความเป็นอิสระ คุณโซจีซบเองก็ดูแลแล้วก็ให้เวลาที่เป็นส่วนตัวกับฉันด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่ให้เกียรตินักแสดงคนอื่นๆมาก ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเรามีตารางถ่ายกันแบบไม่หยุด เขาก็ยังเข้าอกเข้าใจคนอื่น แล้วก็ช่วยเหลือเท่าที่ทำได้นะคะ เขาเป็นคนที่ดีมากๆเลย ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
คุณชินมินอาเขาลำบากกว่าผมอีกนะครับ ตอนที่ถ่ายทำนี่ก็มีตอนที่ต้องเหนื่อยเยอะเหมือนกันแต่เขาก็ยังตั้งใจเล่นจนเสร็จ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องนี้ชินมินอาก็มีเพื่อนๆด้วย นั่นก็คือยูอินยองและจองเกียวอุนที่มาในงานแถลงข่าววันนี้ด้วยเช่นกัน จองเกียวอุนในบทแฟนหนุ่มของชินมินอาและยูอินยอง กับบทเพื่อนสาวที่แย่งแฟนของเธอไป
항 상 만만 하고 나 우스워 보여? 정신 차려. 나 강주은이야.
คุณยูอิยองเขาเล่นแบบเต็มเหนียวมากเลยครับ ในเรื่องนี้เราต้องเล่นเป็นเพื่อนเก่าของคุณชิมินาด้วย เขาก็เลยต้องปะทะกันอยู่บ่อยๆ character คุณยูอิยองก็จะออกไปทางผู้หญิงนิดนึง
อ๋อคือถ้าคุณยืนยองเป็นผู้ชายจะชอบมากกว่าใช่ไหมครับ
เออใช่ครับเออก็ก็ไม่เชิงแบบนั้นหรอกนะครับ
อ่าผู้ชมได้ยินกันแล้วใช่ไหมครับ
จริงๆ ฉันก็เป็นแฟนคลับของพี่เขามานานแล้วนะคะ
อ๋อแฟนคลับเลยครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยรอที่จะเล่นกับเขาตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องแล้วล่ะค่ะ ถ้ามีซีนที่ได้เล่นด้วยกันบ่อยๆ ก็น่าจะดีนะคะ
คือประทับใจคุณจีซบนั่นเองครับ
มาดูฝั่งเพื่อนสนิทของโซจีซบกันบ้างดีไหม ซองฮุนในบทของนักศิลปะป้องกันตัว และเฮนรี่ในบทของหนุ่มผู้รักอิสระท่าทางของพวกเขาตอนถ่ายรูปดูแล้วก็อบอุ่นมากจริงๆ โดยเฉพาะโซจีซบที่เราเพิ่งจะเห็น image แบบนี้เป็นครั้งแรก
ในส่วนของเฮนรี่เนี่ยนะครับตอนที่อยู่ในกองถ่ายเนี่ยเขาเป็นคนที่สนุกสนานแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ
ครับ ครับ
ได้เข้าฉากกับเขาบ่อยๆ แล้วรู้สึกว่าเข้ากันได้ดี แล้วก็สนุกมากๆ ผมไม่รู้เลยว่าเขาจะมีความสามารถด้านการแสดงที่ดีขนาดนี้
อ๋อ
อือฮึ
เขาเก่งครับ
อย่าชมเยอะสิอวยอวยเยอะหน่อยเออ
แสดงได้ดีนะครับเหมือนจะมีอะไรอีกแล้วครับมีอะไรครับ
ฮะเหรอ
อวยเยอะไป
ฮะ
คือเขาบอกว่าเขาเล่นได้เก่งพอๆกับคุณจีซบเลยนั่นแหละครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับเอาคุณเฮนรี่ครับ
อ๋อ ใช่ใช่ ฮะฮะ
การแสดงของคุณกับจีซบเป็นยังไงบ้างครับ
ฮะ เออคือผม
ระหว่างการแสดง
กังวลมากเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> พูดตามตรงก็เป็นเพราะรุ่นพี่โซจีซบนี่แหละครับเลยกังวลเป็นพิเศษเลย
ครับ อ้าว ทำไมล่ะครับ
ขณะผมมาก่อนเวลานัดตั้งสิบนาทีเนี่ยพอไปถึงก็เห็นคุณจีซบเข้ามาก่อนอีกนะครับแล้วก็เป็นรุ่นพี่ของผมด้วยผมเลยคิดว่าถ้างั้นคราวหน้าต้องมาก่อนสักยี่สิบนาที ถึงวันนั้นผมก็มาก่อนเวลาครับแล้วเจอพี่เขานั่งอ่านบทอยู่อีกแล้วทีนี้ผมก็เลยมาก่อนเวลาห้าสิบนาทีไปเลยอ่ะเห็นว่าพี่เขามาเวลานี้ด้วยเหมือนกันหลังจากนั้นผมก็เลยมากองถ่ายก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมงทุกครั้งเลยละครับ
ครับ
ทำแบบนี้ทุกวันแล้วก็ทุกครั้งด้วย
โอ้
นี่แหละครับมันก็เลยลำบากอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับที่ทำให้ผมเป็นคนที่รักษาเวลามากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณพี่จีซบมากๆเลยนะครับ
ครับ
เออขอโทษทีนะวันหลังจะมาให้ช้ากว่านี้หน่อย
ฮะ อ้าวเหรอครับ
ใช่
아, 저희 들어
ในเรื่องนี้เฮนรี่เขาน่ารักมากนะครับทุกคน
โอ My Venus เรื่องราวแห่งความฝันของเทพธิดา venus แห่งเดกูที่เติบโตมาเป็นทนาย แต่เพราะการใช้ชีวิตแบบทรหดของเธอทำให้รูปร่างอันสวยงามต้องพังตามไปด้วย เมื่อแฟนหนุ่มที่ไว้ใจโดนเพื่อนสนิทแย่งไปก็ยิ่งทำให้ชีวิตของเธอพังมากขึ้นไปอีก เมื่อมีเทรนเนอร์หนุ่มสุดหล่ออยู่ตรงหน้า อนาคตและความฝันสีชมพูของเธอก็เริ่มปรากฏรูปร่างขึ้นมาอีกครั้ง
왜냐
เนื้อหาทั้งหลายที่สื่อในเรื่องก็ไม่ได้มีแค่การ diet เท่านั้น มันมีทั้งเรื่องการใส่ใจในสุขภาพหรือว่ากระทั่งการดูแลตัวเอง เพราะนี่ไม่ใช่ละครเกี่ยวกับการ makeover ทำให้คนกลายเป็นคนสวยหรืออะไรแบบนั้นฮะ ทุกสิ่งจะเน้นไปที่บาดแผลภายใน ซึ่งจะสื่อถึงความเป็นมนุษย์ออกมา
อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องราวให้ความรู้สึกความเป็นมนุษย์มากกว่าเรื่องอื่นหมายถึงความเป็นตัวของตัวเองความมั่นใจในตัวเองที่คนเราต้องค้นหาอยู่ตลอดเวลาฉันคิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้ละครของเรามีความหมายมากกว่าละครโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องอื่นๆอีกด้วยค่ะ
เป็นคนอบอุ่น สาเหตุที่เลือกเล่นเรื่องนี้แหละครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเล่นมาทุกบทบาททุก character แล้วก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ยในใจผมอยากจะลองเล่นอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีความอบอุ่น เน้นไปที่สุขภาพและการใส่ใจในตัวเองด้วย
ดาราสาวคนดังที่เป็นเซเลบในหมู่นักแสดงด้วยกันชินมินอา ครั้งนี้เธอรับบทเป็นใคร
과거
บทของฉันคือสาวสวยที่เมื่อก่อนได้ชื่อว่าเป็น venus แห่งแดกูแล้วก็ได้รับความรักจากครอบครัวมากๆเป็นคนที่ค่อนข้างหลงตัวเองอยู่นิดหน่อย ไม่ว่ายังไงก็ต้อง keep look ให้ดูดีตลอดเวลาเพราะเป็นทนาย
ทั้งที่เกิดมาสวยและเป็นนางในฝันของหนุ่มๆทุกคน แต่ สิบห้า ปีหลังจากนั้นหุ่นของเธอกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคังจูอึนรับบทโดยชินมินอา
เพราะกาลเวลาและสภาพการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปทำให้หุ่นของเธอพังขึ้นเรื่อยๆน้ำหนักก็ขึ้นจนกลายเป็นคนอ้วนไปเลย character หลักๆของเธอจะเป็นแบบนี้ซึ่งตัวฉันเองตั้งแต่เล่นละครมาก็ยังไม่เคยเจอบทแบบนี้นี่เป็นการท้าทายครั้งแรกของฉันถือว่าเป็น character ที่มีเสน่ห์มากอยากให้ทุกคนได้ลองดูกันนะคะมันเป็นข้อคิดเกี่ยวกับความมั่นใจในตัวเองเยอะมากทีเดียวนะคะก็คิดว่าทุกคนน่าจะดูบทนี้กันด้วย
แม้บทของเธอจะเป็นผู้หญิงที่หุ่นพัง แต่ในละครเครื่องประดับและเครื่องสำอางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแว่นตา นาฬิกา กระเป๋า แหวน หรือแม้กระทั่งลิปสติก กลับได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ดูเหมือน character ที่จืดชืดของเธอจะไม่สามารถปิดบังความสวยที่แท้จริงที่อยู่ภายใน และสาวร่างพังที่พยายามซ่อนตัวอยู่ตลอดก็กลายเป็นเทพธิดา venus ที่สวยงามในที่สุดเธอก็คือชินมินอานั่นเอง แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แล้วมาพูดถึงโซจีซบกันบ้าง จริงๆแล้วเมื่อสองปีก่อนโซจีซบกับชินมินอาก็เคยถ่ายโฆษณาคู่กันมาแล้ว นี่เป็นครั้งที่สอง ที่พวกเขาจะได้ทำงานด้วยกันอีก รู้สึกผ่อนคลายขึ้นไหม
คุณโซจีซบเป็นนักแสดงที่ฉันอยากจะเล่นละครด้วยสักครั้งมานานแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าพูดเพื่อเอาใจเขาแต่ว่าฉันอยากจะเล่นละครกับเขามาก พอครั้งนี้มีโอกาสก็เลยสนิทกันมากขึ้นนะคะ ในเรื่องนี้ฉัน
ทำไมคนทั้งคู่ถึงโคจรมาพบกันได้ แค่เห็นก็รู้แล้วว่าจะต้องอบอุ่นอย่างมาก คู่รักคู่ใหม่ในละครเรื่อง Oh My Venus โซจีซบและชินมินอา Oh My Venus ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เกิดขึ้นในฟิตเนสลดน้ำหนัก ตามไปพบกับนักแสดงนำทั้งสองคนกันได้เลย สองดารานำที่เรียกได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาของเกาหลีโซจีซบและชินมินอามาพบกันแล้ว เมื่อพวกเขามาเป็นนักแสดงนำก็ต้องได้รับความสนใจจากทุกคนตามไปด้วย คุณโซจีซบแนะนำตัวละครที่คุณเล่นในเรื่องให้เราฟังหน่อยได้ไหม
บทของผมเป็นเทรนเนอร์ชื่อดังครับ ตั้งแต่การทำงาน ไปถึงงานบ้านทุกอย่างต้อง perfect หมด ก็จะออกมาในแนวนี้
โซจีซบรับบทเป็นคิมยองโฮเทรนเนอร์ฟิตเนสที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกด้วยรูปร่างหน้าตาที่โดดเด่นและหุ่นที่เยี่ยมยอด ว่าแต่ character ของตัวละครเรื่องนี้เป็นยังไง
สำหรับคนที่กำลังเจ็บปวดถ้าเจอกับคนที่ต้องอ่อนแอแล้วก็เป็นอันตรายด้วยก็จะทำให้เขากลายเป็นคนที่อ่อนแอมากขึ้นนะครับ ตัวละครของผมถึงจะเป็นคนที่ดูโหดร้าย แต่จริงๆแล้วเนี่ย
เรื่องแบบนั้นหรอนะครับ
อ่าผู้ชมได้ยินกันแล้วใช่ไหมครับ
จริงๆ ฉันก็เป็นแฟนคลับของพี่เขามานานแล้วนะคะ
อ๋อแฟนคลับเลยครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยรอที่จะเล่นกับเขาตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องแล้วล่ะค่ะ ถ้ามีซีนที่ได้เล่นด้วยกันบ่อยๆ ก็น่าจะดีนะคะ
คือประทับใจคุณจีซบนั่นเองครับ
มาดูฝั่งเพื่อนสนิทของโซจีซบกันบ้างดีไหม ซองฮุนในบทของนักศิลปะป้องกันตัว และเฮนรี่ในบทของหนุ่มผู้รักอิสระท่าทางของพวกเขาตอนถ่ายรูปดูแล้วก็อบอุ่นมากจริงๆ โดยเฉพาะโซจีซบที่เราเพิ่งจะเห็น image แบบนี้เป็นครั้งแรก
ในส่วนของเฮนรี่เนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนที่อยู่ในกองถ่ายนะเขาเป็นคนที่สนุกสนานแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ ได้เข้าฉากกับเขาบ่อยๆ แล้วรู้สึกว่าเข้ากันได้ดี แล้วก็สนุกมากๆ ผมไม่รู้เลยว่าเขาจะมีความสามารถด้านการแสดงที่ดีขนาดนี้ เขาเก่งครับ
อย่าชม
แสดงได้ดีนะครับเหมือนจะมีอะไรอีกแล้วครับมีอะไรครับฮะ
คือเขาบอกว่าเขาเล่นได้เก่งพอๆกับคุณจีซบเลยนั่นแหละครับ
นี่เองนะครับเอาคุณเฮนรี่ครับการแสดงของคุณกับจีซบเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่
ระหว่างการแสดง
คือผม กังวลมากเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับ
พูดตามตรงก็เป็นเพราะรุ่นพี่โซจีซบนี่แหละครับเลยกังวลไปที่
เป็นคนที่เครียดนิดๆ ก็เลยต้องการความเป็นอิสระ คุณโซจีซบเองก็ดูแลแล้วก็ ให้เวลาที่เป็นส่วนตัวกับฉันด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่ให้เกียรตินักแสดงคนอื่นๆมาก ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเรามีตารางถ่ายกันแบบไม่หยุด เขาก็ยังเข้าอกเข้าใจคนอื่น แล้วก็ช่วยเหลือเท่าที่ทำได้นะคะ เขาเป็นคนที่ดีมากๆเลย ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
คุณชิมินอาเขาลำบากกว่าผมอีกนะครับ ตอนที่ถ่ายทำนี่ก็มีตอนที่ต้องเหนื่อยเยอะเหมือนกันแต่เขาก็ยังตั้งใจเล่นจนเสร็จ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ ในเรื่องนี้ชินมินอาก็มีเพื่อนๆด้วย นั่นก็คือยูอินยองและจองเกียวอุนที่มาในงานแถลงข่าววันนี้ด้วยเช่นกัน จองเกียวอุนในบทแฟนหนุ่มของชินมินอาและยูอินยอง กับบทเพื่อนสาวที่แย่งแฟนของเธอไป
항 상 만만 하고 나 우스워 보여? 정신 차려. 나 강주은이야.
คุณยูอิยองเขาเล่นแบบเต็มเหนียวมากเลยครับ ในเรื่องนี้เราต้องเล่นเป็นเพื่อนเก่าของคุณชิมินาด้วย เขาก็เลยต้องปะทะกันอยู่บ่อยๆ character คุณยูอิยองก็จะออกไปทางผู้หญิงนิดนึง
อ๋อคือถ้าคุณยูยองเป็นผู้ชายจะชอบมากกว่าใช่ไหมครับ
เออใช่ครับเออก็ก็ไม่ใช่